หนึ่งพ่อจ้อยก็งวดว่างหันก็พ่อจ้อยก็ตีเลขผิดพลาดอีหลีล่ะ
อืม
เพราะว่าน่าสิตี21โลดดิแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ตี21ซั่นดิ
เออ
งวดที่แล้วนะ
ครับ
งวดที่แล้วนั่นฝันว่าได้ไปต้อนกขึ้นไปกำลังสิใส่น้องเขยก็เลยขึ้นไปนำจังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
ขึ้นไปนำมามามาข่อยสิใส่ว่าซั่น
อืม
อืม
ใส่ก็หักงาไม้ปูเปียวเปียวห้วยอย่าหักมันบ่เข้าว่าซั่น
ครับ
หักงาไม้แล้วแล้วมันก็ขึ้นไปเทิงๆพุ่นงาไม้โอ้ยงาไม้พาหักซะเนาะว่าซั่นนี่จะหักโปโลด
หักโป้เลย
งวดก่อน
โอ
หักโปะเลย
้
ด้วยลงขี้ดินอัพเลยล่ะ
ครับ
FC เขาถือบ่
ลางว่าซั่นผู้ใดก็ว่าลางผู้ใดก็ว่าลางเอาลางก็ลางตัวหั่นดอก
งวดที่แล้วเหรอพ่อ
แมน
ตัวใดก็21
21
อื
อืมงวด
ม
คนสองคนนกตัวหนึ่ง
ครับ
แต่เขาบอกพร้อมเขาบอกว่าลงตารางพร้อมลงตารางตัวกกไม้หักลงมาแตะปลายพุ่นเนาะ
โอ
ลงตารางกองเอาเหยาะเนาะ
้ กองเงาะเลยพ่อ <laughs>
งวดนี้ฝันแล้วบ่พ่อ
งวดนี้เด้อมันสิคล้ายคลึงกันกับบางหนึ่งหั่น
จ้ะ
ครับ
พ่อจ้อยสิเว้าซ่าๆแล้วก็สิให้ FC ให้ของขวัญ FC ในปีใหม่
ปีใหม่ จ้ะ
ผู้ใดเก่งผู้ใดอันนั้นก็ตีเอา
เลยตีความฝันแม่นๆนะพ่อเนาะ
อืม
แมนก็ตีมาหลายคนแต่ว่าเลขพ่อจ้อยตีบ่เกิน4ตัวอยู่ในหัน
อื
นอกจากนั้นก็มีแต่ FC ตีเพราะว่า
ม
อืม
พ่อจ้อยนี่ก็เอาว่าค่อยๆนำเด้อค่อยตีเจ้าแล้วจังซี่ล่ะ
โอ้
<laughs> ต่างคนต่างตีเอา
เออ
งวดที่แล้วเขาก็ถือฮอด63ฮอด21
ต่างก็ต้อง แมนครับ
เขาตีเอาเอง
เขาตีเอาเองครับ
โอ้อ่ะลองเว้าความฝันดูพ่อบัดนี้
พ่อจ้อยก็ถือนำเขาเจ้าล่ะก็พ่อจ้อยก็หาบแต่บักหาหนึ่งครับบักหาหนึ่งนี่เอาอย่างบักหาหนึ่ง52
อืม
53ครับ
ครับ
พ่อจ้อยซื้องวดบางหนึ่งหั่นซื้อหลายอีหลีครับซื้อหลายจนพ่อจ้อยบ่อยากเว้าบัดยายหนึ่งเราเลยเว้าว่าเจ้าสิไปซื้ออิหยัง51 52 53ว่าซั่น
เออ
ก็ซื้อ21นั่นเจ้าว่าซั่นก็คนสองคนขึ้นไปกกไม้กกเดียวกันกับนกตัวหนึ่งอ่ะนะ
ครับ
มันแม่นปานใดว่าซั่นแล้วว่าบัดนี้ก็ใส่หักงาไม้ลงบัดงาไม้ก็หักลงมันก็เป็นเลขล่างเจ้าว่าซั่นแล้วว่า
อืม
โอ้โธ่ซั่นดอกว่ามันตีคิ้วคักคิ้วแน่แท้งวดนี้ฟังชัดๆฟังชัดๆแล้วจังค่อยเอาไปตีครับ
ฟังชัดๆ ครับ
พ่อจ้อยก็ตีให้อยู่แต่ว่าพ่อจ้อยตีเลขตัวนี้สองคู่เท่านั้นความฝันแรกที่ต่องวดพ่อจ้อยฝันว่าได้ยู่รถยู่ครับ
ครับ
ได้อยู่รถอยู่
คนสองคนครับคนสองคนรถยู่คันหนึ่งครับบักมันมาน้ำพ่อจ้อยมันบ่ยู่ซอยพ่อจ้อยครับยู่รถยู่ขึ้นไปเนิ่นๆครับสูงขึ้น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 ครับ
ครับ
รถในรถยู่นั้นมีหน่อไม้หน่อหนึ่งครับ เอ้า บางนี่มันคือบ่ยู้รถยู้ซอยกู กูคือยู้ขึ้นสูงแท้ว่าซั่น ยู้ไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เลขนี่ถืกแน่นอน เฮ็ดจั่งใดก็ถืก
เออ
แต่ว่ามันเป็นหยัง มันมีแนวบดแนวบังพ่อจ่อยอยู่ ตีเป็นหยังคือบ่เข้า คือบ่ถืก
ครับ
จั่งซี้ล่ะ ผู้อื่นเขาตีได้ปัวๆ ผู้ใดก็โทรมา พ่อจ่อยได้อยู่ได้ 100 หนึ่ง 200 จั่งซี้ 10 บาท 20 บาทจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าพ่อจ่อยตีไม่ถืก
บ่ถืกจักเทื่อ ได้แต่นำผู้อื่น
อืม
ก็อาศัยดวงผู้อื่นตีให้เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับ แต่พ่อจ่อยตีเด้อ ผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยก็ไปครับ
ครับ
ผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยก็ไป
เขาตีให้ไปผู้แม่นๆ นั่น
ตีแล้วครับ
รวมกัน
ตีตัวเดียว ตีตัวเดียว เพิ่นตีตัวเดียวครับ เพิ่นตี 19 ครับ
ตัวเดียวเลยเหรอพ่อ
แม่น แต่ว่าพ่อจ่อยนี่ตีบ่คือเพิ่นครับ พ่อจ่อยเคยฝันเห็นจักรยานมาแล้วครับ
ครับ
พ่อจ่อยนี่ตี 01 กับ 02 เท่านั้นครับ
01 กับ 02
แม่นครับ เท่านั้น ก็จั่งเถาเบิ่งว่าของเพิ่นกับของพ่อจ่อยว่ามันสิไกลกันปานใด บาดนี้คืนที่สองพ่อจ่อยได้เลขแล้วนั่น พ่อจ่อยก็เลยมาฝัน ฝันต่องวดคืนที่สองครับ
ครับ
พ่อจ่อยย่างไปแล้วก็เห็นคน เขาว่า มาพี้ มาพี้ ว่าซั่น อันคืนที่สอง
ครับผม
มาพี้ มาพี้ ว่าซั่น มางุมบักกบแน่ ว่าซั่น กบอยู่ในบวกเนี่ย ว่าซั่น บวกนั่นควายนอนใหม่ๆ ครับ
ครับ
น้ำขุ่นๆ อยู่ โอ้ย กบเป็นหยังสิไปอยู่บางควายนอน ว่าซั่น เจ้าไปส่องเบิ่งดู ว่าซั่น เขาว่า พ่อจ่อยก็เลยไปส่องเบิ่งครับ ไปส่องเบิ่งเห็นกบอยู่สามตัวครับ หัวปอวอแผ่แว่อยู่ แต่ว่ามันมีน้ำพอเพียงขาเข่านี่ล่ะ ลงงมเอา ลงงมเอา คันอยากได้ ว่าซั่น
ครับ
พ่อจ่อยก็เลยลงงมเอา ได้ทั้งสามตัวครับ
กบบ่พ่อ
แม่น
โอ้
กำเบี้ยงเดียว กบสามตัวนั่นกำเบี้ยงเดียว
ครับ
บาดนี้พ่อจ่อยก็เลยขึ้นมา ขึ้นมาคนที่เขายืนเบิ่งนั่นเขาก็เลยท้วงว่า ปิงจับอยู่ข้อมือ ปิงจับอยู่ข้อมือ ว่าซั่น
โอ้
ปิงจับอยู่ข้อมือเจ้า เบี้ยงเจ้าจับกบ ว่าซั่น ผู้น่ะอยู่ขา ผู้น่ะขาเบี้ยงหนึ่งมันเอาเอ็ดเปียดอยู่ ผู้ว่าซั่น
เออ
ปิงจับ ปิงจับกับกบ พ่อจ่อยก็ว่าปิงก็เสดอเสดอขึ้นหูเมียพอดี
ครับ
เทิงได้กบ เทิงปิงจับ ตัวนี้พ่อจ่อยตี 93
93
93 583
93
พ่อจ่อยตี 93 58มันสิอยู่ในหม่องพ่อจ้อยอันนั้นไว้เบิดแล้วครับ
ครับ ครับผม
พ่อจ้อยว่าเลขล่างล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
ตัวไหนพ่อล่างนี่
ตัวกบนี่แหละตัวกบ3ตัวอยู่ในบวกนี่แหละ
93นี่เหรอพ่อ
แมนครับแมน
ล่างเหรอครับพ่ออันนี้
มันสิเป็นล่างครับมันสิเป็นล่าง
อืม
มันสิเป็นล่างเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ในบวก
ครับ
กระจังจะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือว่าแมน93
93
คันมันเป็นบนนี่มันสิเป็น583
บนนี่583
แมน
อืม
คันมันเป็นบนอันนี้เลขกบ
ครับ เลขกบ
แมน
ฝันกี่รอบเนี่ยพ่อ
สองคืนครับสองคืนแล้วพระเจ้ามาบวกใส่กันครับก็เทิง FC ตีซอยน้ำ
โอ
นั่นแหละ
้
ก็มันสิหลายตัวตามที่จริงเลขพระเจ้าบ่เกิน5ตัวครับ
ครับ
นั่นละ
อันนี้คือ FC ตีช่วยด้วยใช่ไหมครับ
แมนครับเลขพ่อจ้อยนี่โตยู่รถยู่คือมี2คู่ครับ01กับ02ครับ
01กับ02เลขของพ่อจอย
แมนครับโตที่เพิ่นตีให้คมๆนั่นคือ19ครับเอามาบวกเข้ากับ01 02ก็เป็น3ตัวครับ
อ๋อเดี๋ยววงกลมนะพ่อเนาะ
วงกลมเลยครับ
01 02
แมน
อันนี้พ่อจอยตีเนาะ
แมนครับ
ส่วน FC ตีนี่จะเป็น19หรอพ่อ
แมนผู้เพิ่นตีเก่งครับ นั่นล่ะ
อันนี้คือฝันว่ายังไงพ่อตีเป็น01 02เนี่ยพ่อ
คือพ่อจ้อยนี่ยู่รถยู่ครับ
ยูยูยู
อันนี้เป็นยู่รถยู่เด้อ
ครับผม
FC คงสิเคยเห็นว่า ตอนพ่อจ้อยว่าฝันว่าผู้เฒ่าถีบจักรยานมาข้างโพ้นครับ
ครับ
นั่นล่ะครับ นั่นล่ะครับมันสิเป็นลักษณะเดียวกันครับมันสิเป็นลักษณะเดียวกันกับพ่อจ้อยยู่รถยู่ครับ นั่นล่ะ
ศูนย์นี่ก็คือล้อมันใช่ไหม
แมนครับพ่อจ้อยนี่ตีเอาล้อมันมุ่นๆครับ
โอ้ครับผม ล้อ
เดี๋ยวนะกระดาษ กระดาษพ่อจ้ะ
<laughs> ล้อมันมนๆนะครับ
แมนครับ
เคยออกเด้ตะกี้นั่น 20 บ่ฮะ
มันเคยออกครับมันเคยออก
รอบนั้นก็จักรยานนะพ่อเนาะ
แมนครับ
มันกลมๆเนาะ
แมน ให้ระวังดีๆว่ากบอยู่ในบวกมันเป็นยังไงพ่อจ้อยวางใดปีงจับอยู่ข้อมือพ่อจ้อยครับขึ้นมาเขาว่าปีงจับอยู่ข้อมือกับจับอยู่ขาว่าซั่นพ่อจ้อยเลี้ยวไปจับเอเลียดอยู่
ครับ ครับ โอ
เบี้ยง้นี่จับกบ3ตัวแล้วปีงก็จับอยู่หลังมือครับ
ครับ
ให้ระวังให้ระวังเลขลางพ่อจ้อยว่าคิดว่าเป็นเลขลางแน่นอน
โอ้นี่ FC ตีให้209ครับว่าซั่น
เพราะว่ามัน
09ก็มีอยู่นะเนาะ
มีบ่ในนี้
มี 09มีอยู่ครับ
นี่ครับ
FC ว่า209เพิ่นนะแล้วแต่ผู้สิตีเนาะ
มันขึ้นสูงแล้วมันก็ขึ้นสูงยู่ขึ้นไปขึ้นไปจนฮอด
ครับ
พ่อจ้อยยู่ไปผู้เดียวแต่ว่าไปน้ำมันบ่ยู่ซอย
โอ้โห
อืมไปนำจักคนก็บ่
สองคนสองคนพ่อชายทั้งสอง
อื
ครับ
สองคนกับพ่อจ้อยนี่ล่ะ
ม
มันก็ย่างออกก่อนพ่อจ้อยก็อยู่รถอยู่กับหน่อไม้หน่อหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หน่อไม้อยู่ในรถอยู่นั่นมีหน่อเดียวหน่อไม้ไผบ้าน
โอ้หน่อไม้ไผ่บ้าน
แม่นหน่อบักใหญ่
ครับผม
เฮ็ดจังไดก็ถืก
เป็นยังไงก็ถืก นอนอยู่เฉยๆก็ถืก
นอนอยู่เฉยๆก็ถืกว่าเซาซื้อแล้ว FC ก็มาจูงใจให้ซื้อก็ถืกคือเก่าครับ
<laughs> อืม
โอ้
ถืกคือเก่าติ
เห็นบ่งวดเบิ่งหนึ่งหั่นครับ เจ้าไปซื้ออิหยังตัวนั้นก็ซื้อ 21ตัวว่าซั่น
เขาบอก เออ โอ
ครับ
เอ้อ
เขาโทรบอกหั้น
แม่น
ตีซอยพ่อจ่อยแหน่เด้อพี่น้องเป็นความฝันเท่านั้นเด้
เออบัดนี้พ่อจ้อยสิ ให้ความสุข FC ของพ่อจ้อย
อค่ะ
ของขวัญปีใหม่ป่ะพ่อ
ทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศไทย